GIT และมศว ร่วมพิธีลงนามความร่วมมือทางวิชาการ สถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติองค์การมหาชนและมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒร่วมลงนามบันทึกความเข้าใจ Memorandums of Understanding ความร่วมมือกับหน่วยงานภายนอก เพื่อช่วยยกระดับและพัฒนาบุคลากร ในด้านระบบการศึกษา การเรียน การสอน การวิจัย และการบริการวิชาการ พร้อมเป็นแนวทางในการพัฒนาความสามารถให้แก่คณาจารย์ บุคลากร และนิสิตนักศึกษาเพื่อสามารถนำไปปฏิบัติงานได้จริง โดยเตรียมจัดกิจกรรมแรก หลังร่วมลงนามอย่างเป็นทางการ คือการจัดประชุมวิชาการ Entrepreneurial Conference on Innovation for Smart Jewelry หรือว่า ECI for Smart Jewelry ระหว่างวันที่ 3-4 พฤศจิกายน 2563 นี้รายละเอียดเป็นอย่างไรไปฟังกันเลยค่ะ
ครับก็เป็นความร่วมมือระหว่างสถาบันการศึกษานะครับกับทาง GIT ซึ่งเราเป็น หน่วยงานทางด้าน สนับสนุนอัญมณีของไทยนะครับ การร่วมมือครั้งนี้เนี่ย มันเป็น นิมิตหมายใหม่ที่ในวงการอัญมณีจะได้รับก็คือในเรื่องของการพัฒนาด้านบุคลากร การนำผลงานวิจัยมาใช้ร่วมกันนะครับ ซึ่ง วันนี้เนี่ยเมืองไทยเราเก่งมากในเรื่องของอัญมณี โดยเฉพาะพวกพลอยสีนะครับ เรียกว่าเราเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยนะครับ งานวิจัยหลายอย่างเนี่ยทางภาคมหาลัยก็มีการทำอยู่ขณะเดียวกันของ GIT เองเราก็จะมีอยู่นะ ถ้าสองหน่วยงานนี้เรามา combine ร่วมกัน แล้วเราก็นำผลงานวิจัยต่างๆเนี่ยมาเผยแพร่มาพัฒนาอุตสาหกรรมเนี่ยมันก็คงเป็นประโยชน์อย่างมหาศาลกับอุตสาหกรรมไทย แล้วก็คงความเป็นหนึ่งต่อไปได้
คือมศวของเราเนี่ยนะครับเราก็จะมีการทำ research นะครับเรามีนิสิตที่มีความสามารถในเรื่องของการทำ research ร่วมกับอาจารย์นะครับแล้วก็ร่วมกับภาคธุรกิจภาคอุตสาหกรรมนะครับในการจัดทำเรื่องเกี่ยวกับการวิจัยในโมเดลต่างๆที่ทางภาคอุตสาหกรรมต้องการแล้วก็ประชาชนที่มีความต้องการที่จะอยากใส่จิวเวลรี่ที่มีความเก๋มีความทันสมัยแต่สามารถที่จะป้องกันสุขภาพและอนามัยของตัวเองได้นะครับอันนี้เนี่ยมศวเราจะมีสถานที่ให้รวมถึงเรื่องของการจัดหลักสูตรที่ให้สอดคล้องกับสิ่งที่ ภาคอุตสาหกรรมต้องการนะครับโดยที่มีการศึกษาในเรื่องของนิสิตไปฝึกงานหรือไปร่วมงานกับทางภาคอุตสาหกรรมนะครับต่อไปภาคอุตสาหกรรมก็จะมีคนที่ เมื่อจบไปแล้วสามารถทำงานได้เลยโดยไม่ต้องไปฝึกงานอีกแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นวิธีทางสหกิจศึกษานะครับ นอกจากนั้นเราก็ยังได้เตรียมนิสิตของเราเนี่ยนะครับให้เป็นผู้ประกอบการนะครับเป็น entrepreneur รุ่นใหม่นะครับที่จะมีความรู้ความสามารถไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ในเรื่องของภาคดิจิทัลในเรื่องของการค้าออนไลน์ หรือในเรื่องของการทำธุรกิจต่างๆนะครับ อันนี้เราก็จะปูพื้นไว้ให้ ซึ่งนิสิตของเราเนี่ยก็สามารถช่วยในภาคอุตสาหกรรมได้เมื่อที่จบออกมาแล้วนะครับ
ค่ะ ในงาน ECI นะคะหรือ Entrepreneurial Conference on Innovation นะคะ for Smart Jewelry นะคะก็คือการจัดงานครั้งนี้เป็นเรียกได้ว่าเป็นงาน Kick Off ของการจัดในการรวมตัวของผู้ประกอบการทางด้านเครื่องประดับนะคะกับผู้ประกอบการในส่วนของอิเล็กทรอนิกส์นะคะซึ่งเราหวังว่าโครงการนี้จะเป็นโครงการที่เปิดขึ้นมาเพื่อเปิดโลกทัศน์อุตสาหกรรมจิวเวลรี่ไทยนะคะให้ขับเคลื่อนในรูปแบบที่ shift ไปในของอุตสาหกรรม อิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะคะแล้วก็จะเห็นความเชื่อมต่อการก้าวข้ามของอุตสาหกรรม 2 อุตสาหกรรมนะคะซึ่งเราจะจัดขึ้นในวันที่ 3-4 พฤศจิกายนนี้นะคะร่วมกันกับงาน Bangkok Gems เป็น Virtual Fair นะคะเราน่าจะเห็นภาพรวมของธุรกิจที่ขับเคลื่อน เครื่องประดับ for Smart Jewelry ได้ในอนาคตแน่นอนนะคะเพราะว่าณวันนี้เนี่ยอย่างที่ทุกคนทราบดีว่าในยุคโควิดนะคะก็การจับจ่ายใช้สอยก็เป็นไปอย่างน้อยลงแต่ว่าใน segment ของเครื่องประดับทางด้าน Fine Jewelry เนี่ยอาจจะ drop ลงแต่จริงๆว่าในส่วนของ Fashion Jewelry เนี่ยเขาทำนายไว้ว่าจะขยายตัวเพิ่มขึ้น2เท่านะคะในปี 2027 นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยยังมีตลาดอีกเยอะมากมายนะคะของ Smart Jewelry ที่จะเข้าไปแทรกตลาดตรงนี้เป็นโอกาสของผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมเลยค่ะ